โอเคนะครับ หลายๆคนอาจจะทราบแล้วว่าในผลิตภัณฑ์ Oriceza ของเรานะครับประกอบด้วยในส่วนของน้ำมันรำข้าวนะครับที่จะมีสารพระเอกของเราครับที่ชื่อว่าสารแกมมาออริซานอลนะครับยังอุดมด้วยวิตามิน อี ทั้งโทโคเฟอรอลและโทโคไตรนอลนะครับยังประกอบด้วยฟอสฟอริปิดครับที่อุดมด้วยกรดไขมันที่จำเป็นที่ร่างกายเราสร้างไม่ได้นะครับแถมยังมีการนะครับเพิ่มเติมในส่วนของโคเอนไซม์ คิว เท็น เข้าไปด้วยเอาละนะครับก่อนที่เราจะรู้สึกว่าแล้วหลักการเลือกน้ำมันรำข้าวที่ดีเนี่ยนะครับในการดูแลสุขภาพของเราเนี่ยต้องประกอบด้วยอะไรบ้างอย่างแรกเลยต้องมีความบริสุทธิ์นะครับปราศจากสารปนเปื้อนต่างๆไม่ว่าจะเป็นสารธรรมชาติหรือสารที่มนุษย์เนี่ยนะครับสร้างขึ้นสองครับเรื่องของความเข้มข้นใช่ไหมนะครับเราต้องการสารอาหารดีๆในการดูแลสุขภาพของเราดังนั้นความเข้มข้นเป็นสิ่งที่สำคัญนะครับและสุดท้ายต้องมีการตรวจสอบได้นะครับเราจะมั่นใจได้อย่างไรว่านะครับสารเข้มข้นที่มีการระบุในฉลากเนี่ยนะครับเป็นจริงตามนั้นนะครับดังนั้นสามอย่างนี้เป็นสิ่งที่ Oriceza ของเราเนี่ยให้ความสำคัญทั้งสิ้นเลยงั้นเรามาดูองค์ประกอบแรกของเรากันก่อนเลยนะครับที่เป็นพระเอกของเราคือสารแกมมาออริซานอลนั่นเองนะครับเพื่อนๆจะเห็นว่าสารแกมมาออริซานอลเนี่ยนะครับมีความคล้ายคลึงกันกับสารที่เรียกว่าเป็นไขมันกลุ่มของคอเลสเตอรอลดังนั้นแกมมาออริซานอลครับจึงมีคุณสมบัติที่โดดเด่นในเรื่องของการรักษาระดับไขมันร่างกายของเรานะครับให้อยู่ในนะครับระดับที่สมดุลนั่นเองนะครับแถมตัวมันเองเนี่ยยังเป็นอนุพันธ์นะครับของ ferulic acid นะครับที่มีประโยชน์มากมายครับต่อเรื่องของกระบวนการต่อต้านอนุมูลอิสระ ดังนั้นนะครับอันนี้ก็เป็นสิ่งที่เราได้มีการค้นพบนะครับสารแกมมาออริซานอลอยู่ใน Oriceza ของเรานะครับเพราะฉะนั้นครับอะไรคือประโยชน์แรกที่เราควรจะรู้กันนะครับแน่นอนครับว่าปัจจุบันครับปัญหาเรื่องของภาวะการเป็นโรคไขมันเนี่ยนะครับมีเยอะแยะมากมายเลยสารแกมมาออริซานอลนะครับสามารถช่วยนะครับในเรื่องของการ ควบคุมการสร้างคอเลสเตอรอลที่มากเกินไปนะครับของตับของเราได้แถมครับยังสามารถช่วยเรื่องของการลดการดูดซึมคอเลสเตอรอลเข้าสู่ร่างกายและเร่งการขับคอเลสเตอรอลออกจากร่างกายได้มากขึ้นนะครับเป็นการควบคุมทั้งเรื่องของไขมันนะครับแล้วก็ลดความเสี่ยงของการเป็นโรคต่างๆเช่นนิ่วในถุงน้ำดีนั่นเองนะครับแถมยังนะครับสามารถมีประโยชน์ที่สำคัญต่อบุคคลที่เป็นโรคอาจจะเป็นโรคเบาหวานนะครับหรือว่าเป็นโรคไขมันในเลือดสูงนะครับโดยที่สารแกมมาออริซานอลครับสามารถทำให้ตับอ่อนของเราเนี่ยทำงานได้ดีขึ้นนะครับในการผลิตฮอร์โมนที่ชื่อว่าอินซูลินนะครับออกมาเพื่อนะครับรักษาระดับน้ำตาลในร่างกายของเรานะครับแล้วก็ในอีกส่วนหนึ่งครับก็ทำให้ตับของเราเนี่ยนะครับมีกระบวนการของการเผาผลาญไขมันได้ดีขึ้นนะครับและลดการสร้างน้ำตาลนะครับส่วนเกินออกมาจากตับของเรานั่นเองสิ่งเหล่านี้ครับจึงทำให้เราได้รู้ว่านะครับสารแกมมาออริซานอลจึงสามารถควบคุมได้ทั้งระดับน้ำตาลในเลือดและระดับไขมันในร่างกายของเรานั่นเองนะครับ และสุดท้ายครับสิ่งที่เรียกว่าเป็นไฮไลท์ที่สำคัญเลยนะครับเพราะว่าโรคภัยไข้เจ็บปัจจุบันอาจจะเกิดจากโรคเสื่อมนะครับที่มีสาเหตุของสารอนุมูลอิสระนะครับสารแกมมาออริซานอลนะครับสามารถที่จะกระตุ้นให้ร่างกายของเราเนี่ยสร้างสารต่อต้านอนุมูลอิสระที่แข็งแรงขึ้นมานะครับทำให้ร่างกายของเราเนี่ยครับปกป้องจากความเสื่อมแถมยังนะครับมีความเป็นไปได้ครับที่สามารถที่จะช่วยในการยับยั้งนะครับความเสี่ยงของการเกิดโรคมะเร็งนะครับที่เกิดจากสารอนุมูลอิสระด้วยนะครับดังนั้นนะครับจึงเห็นว่าในบรรดานะครับเรื่องของเอ่อสารธรรมชาติต่างๆเพื่อนๆเห็นว่าในกราฟเนี่ยนะครับน้ำลำข้าว ถือเป็นหนึ่งในสารธรรมชาติที่ดีสุดตัวหนึ่งนะครับที่มีคุณสมบัติในการเป็นสารต่อต้านอนุมูลอิสระที่แข็งแรงมากๆเลยนะครับดังนั้นโดยสรุปนะครับสารแกมมาออริซานอลเนี่ยนะครับจึงช่วยในเรื่องของการป้องกันความเสี่ยงนะครับของการเป็นโรคหัวใจและหลอดเลือดนะครับเพราะว่าสามารถเพิ่มระดับ เอช ดี แอล นะครับควบคุมนะครับไขมันเลวนะครับ แอล ดี แอล นะครับได้นะครับแล้วก็รักษาระดับคอเลสเตอรอลในร่างกายของเราได้ด้วยนะครับแล้วก็ป้องกันความเสี่ยงนะครับที่ไขมันเนี่ยนะครับจะไปเกาะผนังหลอดเลือดของเรานะครับแถมยังสามารถนะครับด้วยการที่มันเนี่ยมีคุณสมบัติในการเป็นสารต่อต้านอนุมูลอิสระที่แข็งแรงนะครับจึงนะครับมีความเป็นไปได้ในการที่ลดความเสี่ยงของการเป็นโรคมะเร็งนะครับแล้วก็สารแกมมาออริซานอลเนี่ยนะครับสามารถควบคุมนะครับ การอักเสบเรื้อรังนะครับที่เป็นสาเหตุของการเกิดโรคมะเร็งได้ด้วยนะครับแถมสำหรับใครเนี่ยนะครับที่ อาจจะมีปัญหาเรื่องของกรดไหลย้อนนะครับเป็นแผลในกระเพาะนะครับสารแกมมาออริซานอลสามารถที่จะควบคุมนะครับการสร้างกรดหรือการหลั่งกรดไม่ให้เกิดการสร้างเกินความจำเป็นได้ด้วยนะครับแล้วเมื่อที่ผ่านมาเนี่ยเนาะโควิดเนี่ยนะครับสร้างปัญหาสุขภาพกันทั่วโลกเลยนะครับเราพบว่าสารแกมมาออริซานอลมีคุณสมบัติที่ดีครับในการกระตุ้นภูมิคุ้มกันของเราเนี่ยให้แข็งแรงได้นะครับเพื่อให้ร่างกายของเราเนี่ยนะครับมีการสร้างอินซูลินนะครับแล้วก็ฮอร์โมนอีกตัวหนึ่งที่สำคัญพอๆกันเลยนะที่ชื่อว่าอะดิโปเนคตินครับสองตัวนี้ครับช่วยในการ รักษาระดับน้ำตาลในเลือดของเราได้นะครับสำหรับใครที่เป็นคนที่ชอบออกกำลังกายนะครับแน่นอนว่าสารแกมมาออริซานอลนะครับมีคุณสมบัติพิเศษในการเพิ่มการไหลเวียนของเลือดเนาะนะครับหากเรากำลังออกกำลังกายอยู่นะครับการไหลเวียนเลือดที่ดีขึ้นนะครับก็จึงทำให้นะครับคุณภาพของการออกกำลังกายของเราเนี่ยดีขึ้นไปได้นะครับและอีกหนึ่งสิ่งก็คือสารต่อต้านอนุมูลอิสระเนาะนะครับหลายๆโรคเลยเนี่ยก็เกิดจากสารอนุมูลอิสระนะครับดังนั้นจึงสามารถต่อต้านสารอนุมูลอิสระได้ด้วยนะครับและในวัยผู้ใหญ่นะครับต้องมีการเผชิญนะครับภาวะที่เซลล์สมองของเราเนี่ยมีการเสื่อมตามอายุเนาะนะครับซึ่งหนึ่งสาเหตุเกิดจากสารอนุมูลอิสระใช่ไหมนะครับดังนั้นสารแกมมาออริซานอลจึงสามารถ นะครับช่วยเราเนี่ยนะครับในการปกป้องระบบประสาทสมองของเราเนี่ยให้นะครับแข็งแรงได้ด้วยเนาะนะครับโอเคนะครับตัวแรกผ่านไปแล้วนะนะครับไม่ใช่เพียงเท่านั้นเพราะ Oriceza ของเราเนี่ยยังประกอบด้วยวิตามิน อี ด้วยนะครับวิตามิน อี สองชนิดที่เราต้องรู้จักเลยนะครับจะอยู่ในรูปของโทโคฟีรอลนะครับอีกหนึ่งตัวเนี่ยนะครับก็คือโทโคไตรอีนอลซึ่งนะครับโดยปกติแล้วเนี่ย เราอาจจะหาวิตามิน อี โทโคเฟอรอลเนี่ยจากพืชทั่วๆไปนะครับหรือว่าสารธรรมชาติได้ได้อยู่แล้วแต่โทโคไตรอีนอลนะครับกลับเป็นวิตามิน อี พิเศษที่เรานะครับสามารถค้นพบได้ในสารอาหารธรรมชาติบางชนิดเท่านั้นนะครับโดยเฉพาะในน้ำรำข้าวแล้วก็จมูกข้าวเนาะนะครับสำคัญอย่างไรนะครับเพื่อนๆทราบแล้วว่าวิตามิน อี มีคุณสมบัติในการเป็นสารต่อต้านอนุมูลอิสระนะครับแต่เพื่อนๆครับโทโคไตรอีนอลกลับสามารถเป็นสารต่อต้านอนุมูลอิสระที่ดีกว่าวิตามิน อี ทั่วไปถึง สี่สิบถึงหกสิบ เท่ากันเลยทีเดียวนะครับแล้วก็ด้วยคุณสมบัติของวิตามิน อี เหล่านี้นะครับที่เป็นคุณสมบัติพิเศษนะครับจึงสามารถที่จะเข้าสู่เนื้อเยื่อที่เป็นเนื้อเยื่อไขมันเช่นตับกับสมองได้ดีขึ้นนะครับเพื่อใช้ในการปกป้องฟื้นฟูนะครับและดูแลอวัยวะเหล่านี้ของเราให้แข็งแรงนะครับและยังสามารถที่จะซึมเข้าสู่นะครับเนื้อเยื่อของเราหรือเซลล์ของเราได้ดีกว่าวิตามิน อี ทั่วไปด้วยเนาะนะครับดังนั้นนะครับเราอยากจะรู้แล้วว่าเราวิตามิน อี เหล่านี้นะนะครับมีประโยชน์กับร่างกายของเรายังไงบ้างนะครับตั้งแต่เรื่องของเกี่ยวกับเส้นผมเลยนะนะครับวิตามิน อี เนี่ยนะครับสามารถที่จะช่วยในเรื่องของการสร้างการเจริญเติบโตของเส้นผมของเราเนาะนะครับเพื่อนๆเคยเจอไหมคนที่ทาน Oriceza ทานไปทานมาอยู่ๆก็ผมขึ้นนะครับหนึ่งในนั้นก็เป็นคุณสมบัติที่ดีของวิตามิน อี นั่นเองนะครับนอกจากนั้นแล้วยังช่วยในเรื่องของการปกป้องเนื้อเยื่อสมองนะครับลดความเสี่ยงของการเป็นโรคหัวใจหลอดเลือดนะครับด้วยการรักษาระดับคอเลสเตอรอลของเราเนี่ยไม่ให้สูงเกินไปนะครับแล้วก็เพิ่มการไหลเวียนเลือดที่ดีด้วยในส่วนของเกี่ยวกับทางเดินอาหารนะครับวิตามิน อี เนี่ยช่วยลดความเครียดซึ่งเป็นหนึ่งสาเหตุที่ทำให้เราเนี่ยเกิดการหลั่งกรดที่มากเกินไปนะครับดังนั้นวิตามิน อี จึงนะครับช่วยควบคุมการหลั่งกรดที่มากเกินไปของทางเดินอาหารของเราได้ด้วยนะครับส่วนข้อเข่าของเราเนาะนะครับวิตามิน อี เนี่ยนะครับช่วยในเรื่องของเกี่ยวกับการลดการอักเสบของข้อเข่าและในกระดูกนะนะครับวิตามิน อี มีส่วนนะครับในในเรื่องของการลดความเสี่ยงของการเป็นโรคกระดูกพรุนนะครับแม้กระทั่งกล้ามเนื้อนะครับสำหรับใครที่กล้ามเนื้อเนี่ย อาจจะเกิดปัญหามีอาการกล้ามเนื้ออักเสบนะครับวิตามิน อี เนี่ยก็สามารถช่วยในการฟื้นฟูนะครับแล้วก็ช่วยในการรักษากล้ามเนื้อของเราได้ดีขึ้นด้วยนะครับแล้วก็ในสำหรับผู้ชายเองเนี่ยนะครับที่อายุมากขึ้นเราเนี่ยอาจจะสัมพันธ์ต่อการเป็นโรคต่อมลูกหมากโตหรือว่ามะเร็งต่อมลูกหมากนะครับเราพบว่าวิตามิน อี เนี่ยสามารถลดความเสี่ยงของการเป็นโรคมะเร็งต่อมลูกหมากได้ด้วยนะนะครับเอาละนะครับสำหรับผู้ชายเองเนี่ยนะครับหรือว่าผู้หญิงเองเนี่ยที่เราอ้วนเราจะมีความเสี่ยงต่อการเป็นโรคมะเร็งตับใช่ไหมนะครับที่เกิดจากภาวะไขมันพอกตับนะครับเราพบว่าวิตามิน อี เนี่ยสามารถลดความรุนแรงของภาวะไขมันพอกตับได้ด้วยนะครับสำหรับเรื่องของผิวพรรณแน่นอนครับว่าไม่ว่าจะเป็นผู้ชายหรือเป็นผู้หญิงเราต่างใส่ใจกับเรื่องของผิวพรรณของเราให้สวยใสดูดีใช่ไหมนะครับดังนั้นด้วยการที่มันเป็นสารต่อต้านอนุมูลอิสระครับจึงสามารถป้องกันผิวพรรณของเราได้แถมครับยังสามารถช่วยในเรื่องของการลดการเกิดริ้วรอยก่อนวัยนะครับทำให้ผิวของเราเนี่ยเมื่อเป็นแผลเนี่ยผิวเราอ่ะจะหายเร็วขึ้นนะครับและเมื่อนะครับช่วยของช่วยได้เนี่ยนะครับจะทำให้ผิวเราเนี่ยเกิดความยืดหยุ่นกระชับและก็เต่งตึงได้ด้วยนะครับอีกหนึ่งสิ่งนะครับที่ถือว่าเป็นพระเอกใน Oriceza ของเราที่เรามีการเติมเข้าไปเพื่อเสริมประสิทธิภาพ Oriceza ของเราให้ดีๆยิ่งขึ้นขึ้นไปนะครับก็คือสารที่ชื่อว่าโคเอนไซม์ คิว เท็น นะครับสารโคเอนไซม์ คิว เท็น คืออะไรนะครับสารโคเอนไซม์ คิว เท็น เนี่ยนะครับเป็นสารที่จำเป็นต่อเซลล์ของเราในการสร้างพลังงานนะครับดังนั้นถ้าเราอายุมากขึ้น ระดับโคเอนไซม์ คิว เท็น ที่น้อยลงอาจจะทำให้เซลล์ของเราเนี่ยทำงานไม่ได้ดีนะครับเราจะพบว่าเราอาจจะมีปัญหาเรื่องของความไม่แข็งแรงของร่างกายใช่ไหมนะครับดังนั้นโคเอนไซม์ คิว เท็น จึงให้พลังงานกับเซลล์ของเราได้นะครับแถมตัวของมันเองเนี่ยยังถือว่าเป็นสารต่อต้านอนุมูลอิสระที่มีความแข็งแรงมากๆนะครับช่วยลดการอักเสบได้ด้วยมีนะครับสองสิ่งนี้จึงมีส่วนสำคัญนะครับในการป้องกันการเกิดโรคมะเร็งนั่นเองนะครับแล้วก็นะครับช่วยให้อวัยวะที่ต้องทำงานอย่างหนักนะครับเช่นหัวใจไตปอดตับทำงานได้อย่างดีด้วยแล้วก็เพิ่มความสามารถของร่างกายเนี่ยนะครับในการทำงานร่วมกับอินซูลินนะครับเพื่อรักษาระดับน้ำตาลในเลือดนะครับแถมยังนะครับมีส่วนเนี่ยสำหรับใครที่ต้องการในการดูแลรูปร่างของเราให้ดีนะครับลดไขมันส่วนเกินเนี่ยโคเอนไซม์ คิว เท็น ช่วยเพิ่มการสลายไขมันเก่าได้ด้วยนะครับและในสุภาพสตรีเนาะโคเอนไซม์ คิว เท็น ครับช่วยให้ผิวของเราเนี่ยแลดูอ่อนกว่าวัยได้นะครับแถมยังเสริมการทำงานของสมองของเราเนี่ยให้ป้องกันนะครับภาวะของการเป็นสมองเสื่อมนะครับแล้วก็เป็นโรคไมเกรนได้ด้วยนะครับและสุดท้ายสำหรับคนที่ออกกำลังกายโคเอนไซม์ คิว เท็น สำคัญต่อเราครับในการนะครับให้เราเนี่ยสามารถมีการออกกำลังกายได้อย่างมีประสิทธิภาพนะครับปริมาณเราพบว่า ใครก็แล้วแต่เนี่ยนะครับที่เป็นโรคเสื่อมแล้วในแต่ละวันเนี่ยนะครับเราควรได้ปริมาณของโคเอนไซม์ คิว เท็น เนี่ยประมาณนะครับหนึ่งร้อยถึงสองร้อยมิลลิกรัมต่อวันนะครับซึ่ง Oriceza หนึ่งเม็ดเนี่ยให้โคเอนไซม์ คิว เท็น สามสิบ มิลลิกรัมนะครับคนที่ชอบเรื่องของการออกกำลังกายนะครับเราควรได้รับปริมาณโคเอนไซม์ คิว เท็น สองร้อยถึงสามร้อยมิลลิกรัมต่อวันนะครับ ผู้สูงอายุนะครับเราควรได้รับโคเอนไซม์ คิว เท็น อยู่ที่สองร้อยมิลลิกรัมต่อวันนะครับที่สำคัญมากๆบุคคลที่เราเนี่ยไม่อยากจะแก่เลยอะนะครับเราไปไหนก็จะมีแต่คนทักอายุเราเนี่ยนะครับว่า โหจริงเหรอนะครับเราเนี่ยอายุเยอะแล้วหรอทำไมเราดูเด็กจังทำไมเราหน้าเด็กจังทำไมเราผิวดีจังนะครับสำหรับคนกลุ่มนี้นะครับเราควรได้รับโคเอนไซม์ คิว เท็น ครับวันละสามร้อยมิลลิกรัมต่อวันนะครับเอาละตรงนี้เราจะรู้แล้วนะครับว่าเอ๊ะแล้วในแต่ละวันเนี่ยเราต้องมีการทาน Oriceza วันละเท่าไหร่ใช่ไหมนะครับและสุดท้ายครับหนึ่งสาเหตุสำคัญนะครับที่ตามตามมาเลยนะครับของภาวะของการเกิดโรคเสื่อมก็คือความเสื่อมที่เกิดจากสารอนุมูลอิสระนะครับและเอ๊ะสารอนุมูลอิสระคืออะไรสารอนุมูลอิสระครับคือสารที่มันไม่เสถียรครับมันจึงต้องไปแย่งอิเล็กตรอนนะครับจากโมเลกุลอื่นๆรวมถึงเซลล์เนื้อเยื่อและอวัยวะต่างๆของร่างกายนะครับจนก่อให้เกิดภาวะความเสื่อมต่างๆตามมานะครับจากสไลด์นี้เพื่อนๆเห็นว่าในผลิตภัณฑ์ Oriceza ของเราทำไมนะครับถึงมีบทบาทสำคัญต่อการต่อต้านภาวะโรคเสื่อมที่เกิดจากสารอนุมูลอิสระได้อย่างดีนะครับเพราะ Oriceza ของเราเนี่ยครับประกอบด้วยสารต่อต้านอนุมูลอิสระที่แข็งแรงแข็งแรงทั้งนั้นเลยนะนะครับไม่ว่าจะเป็นสารแกมมาออริซานอลนะครับ ferulic acid โทโคเฟอรอลโทโคไตรนอลรวมถึงโคเอนไซม์ คิว เท็น โดยปกติแล้วเนี่ยเราอ่ะครับเพื่อนเรามักจะมีการได้รับสารอนุมูลอิสระเข้ามาโดยที่เราไม่รู้ตัวไม่ว่าจะเป็นการทานอาหารนะครับการดื่มแอลกอฮอล์ พี เอ็ม สองจุดห้า ในอากาศนะครับควันบุหรี่ควันไฟแสง ยู วี จากแสงดวงอาทิตย์ การอักเสบต่างๆของร่างกายรวมถึงกระบวนการการเผาผลาญพลังงานซึ่งสิ่งเหล่านี้นะครับก่อให้เกิดโรคต่างๆตามมาดังนั้นสารต่อต้านอนุมูลอิสระใน Oriceza ถ้าสามารถลด ภาวะสารอนุมูลอิสระเหล่านี้ได้จึงมีความเป็นไปได้ที่วันนี้ Oriceza ของเรานะครับสามารถที่จะป้องกันภาวะการแก่ก่อนวัยลดการอักเสบนะครับปกป้องโรคที่เกิดจากความเสื่อมรวมถึงนะครับปกป้องโรคที่เกิดจากโรค เอ็น ซี ดี นะครับก็คือโรคเรื้อรังที่ไม่ติดต่อนะครับแถมยังมีโอกาสนะครับในการทำให้ตัวเราเนี่ยห่างจากโรคที่เราเนี่ยคงไม่มีใครอยากจะเป็นแน่นอนนะครับก็คือโรคมะเร็งนั่นเองเนาะนะครับเอาละนะครับวันนี้ เราเห็นไหมครับว่าสำหรับเราเองที่เป็นคนที่รักสุขภาพ นะครับสารอาหารเหล่านี้มีคุณประโยชน์มากมายนะครับในการเรื่องของการปกป้องเราเนี่ยนะครับเพื่อทำให้ร่างกายของเราเนี่ยมีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงนะครับเพราะฉะนั้นเพื่อนๆก็ไม่แปลกใจแล้วใช่ไหมครับว่าทำไมครับผลิตภัณฑ์ Oriceza นะครับหลายๆคนจึงบอกว่านะครับเป็นผลิตภัณฑ์เสริมอาหารสามัญประจำบ้านนะครับดังนั้นประโยชน์เหล่านี้ครับผมเชื่อว่าแม้แต่ตัวของเราเองนะครับคนที่เรารักนะครับหรือบุคคลที่รักสุขภาพทุกคนทำไมครับถึงจำเป็นที่ต้องมี Oriceza ติดคู่เราติดคู่บ้านของเราไปตลอดกาลครับ สวัสดี